เอาลายลายนี่เลย
เออลายอะไรลายอ๋อ อ๋อเหนื่อยมาก เดี๋ยวอีอีโดนอีปลาผู้เยาแล้ว
พอจับ อืมพอจับโน่มาก
มันเอียดอย่าง
หรือว่าลายได้ดูกับ
เดี๋ยวอีโดนไอ้นู่นละปลาผู้เยาแล้ว อย่างเล็กจาน
เออหรือว่าลายนี่พอจับโน่
อ่าลายนั้นเอาลายเล็กนี่เขาเออนั่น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 เออเออ
โอเคนะ เออนี่จะ จับโน่เลยนี่
ต่อเดี๋ยวเราจะเก็บเผาอุ้มกันนะครับเพราะว่าเผาอุ้มนี่มัน เขาว่ากรดไหลย้อน ดีนักเล่
โอ้ย
เอามาเอามา
ตะครอกไล่อ่ะ
เออเอาลายเล็กกันนะเอาตา
โอ้เนี่ย
มันออรอเลยเกินนั่นเดี๋ยวดิ้งดิ้งดุงดิ้งดุงดิ้ง
ดะ
แต่แล้วเอาตาเอาตา
โอเคโอเค
มันออรอจิ้มริมไปเรื่อยเกิน
ตาค้างไหมแล้วตาค้าง
ไม่เอาตากลาง ครับแต่เดี๋ยวเราเห็นอะไรเราเก็บเก็บไปอัน ครับนี่ก็ นี่ก็เรียกต้นกุหลามันมันจะมีลูก แต่ลูกกุหลาก็นี่ลูกกุหลานะเดี๋ยวเป็นลูก นั่นนั่นข้าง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 นั้น
ได้ครับ
ทิปมามาเดี๋ยวมาใต้
เอาเลยครับเอาเลย
บางคนไม่รู้จักนะครับลูกกุหลา
โรนกับมันโรนกันกับบางที
อ๋อนี่นี่นี่ ครับ นี่เป็นชุกนะครับ นี่เป็นชุกใกล้ๆลำไยแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยเดี๋ยวแป๊บ โอ้แหล่มันลูกลำไย นี่ครับลำไยเมืองใต้ครับ ลำไยภาคใต้ อ่าภาษาบ้านป้อมเรียกลูกกุรานะครับกินได้มื้อ
กินได้กับโน่กับเกลือก็ได้กับจิ้มกับเกลือเลย
ครับ
ลูกอ่อน
นี่ต้นกุราครับ นั่นถือว่ามันห้อยเป็นลูก ไอ้ตัวจับอีเล่นได้จริงๆ
เพื่อนเหลือเปลียงเล็กนะข้าวมืดว่าน
ครับไปควันลูกจากก่อนครับหอยนอนอผงปลาตัวนี้ผงปลาเอง <coughs> เสียงแห้งจังเหมือนนี้ผมกับ เป็นวัดนะ นี่ป่าจากนะครับบางคนไม่รู้จักว่าจาก จริงๆแล้วความหมายของจากก็คือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน คือจาก ความหมายสั้นๆแต่ว่าคุณประโยชน์มากมาย สามารถนำไปใช้ได้หลายอย่าง
หลายกัน
ไม่ว่าจะเป็นของกิน หรือว่าของใช้ หลายในดี
นี่หลายอ่อนๆนะคิด
ครับเดี๋ยวมา มาควันลูกจากไหมเนาะ
นู่
อันนั้นหลายอันก็เรียกตาค้างครับ
ตั้ง
เออผมก็ก็คนแต่เรียกว่าปันปื้อก็ผมว่าปันนั้นก็เรียกปันปื้อ
โอ้นี่ยังสามโน่พอดี
อ่าเอาหลายนั่นเลย มีลายมันแน่นครับลายลูกจากมีต่างแก้ต่างอ้อนต่างสามกิน
โอ้
ป้าเลย
เป็นที่ชาวบ้านนี่
ป้ากัน
จำกินนี่
สามกินป้ากันรสๆครับ กินไม่ร้อยเราไม่ต้องควันเราอยู่บนต้นอ่านี่ป้าเลย กับลูกจากอ่า
ไม่น่ากินเลยตากกลาง
ตาค้าง
ไม่เอาเหรอว่าอะไรไล่กัน
ตาค้างไม่เอาไม่เอาตาค้าง
อืมนี่อาจารย์ ได้หมด
นี่กำลังเช็คเช็คกับ ควรังจะเรียกเช็คเช็ค เราต้องการเลยอ่า
เปล่าลาว
นี่แหละไอ้ไอ้เขาเรียกกัน
เป็นน้ำเป็นน้ำเปล่าเปล่า
ไอ้นี่ไม่ใช่เป้านะครับไอ้นี่ก็คือไปแกง
เป็นแกงเป็นแกงครับ
แกงหมูแกงวัวแกงอะไรนี่กินร้อยครับ
แก้ขึ้นแก้ขึ้นครับ
ก็เรียกว่าแกงแกงวัวลูกจาก อ่าถ้าเป็นแถวตรงกล้าแถวระโนดก็เรียกว่าแกงแกงวัวลูกโนด ทางบ้านเราก็ลูกจากมันมากอะ
ว่าทำกินนักไล่ครับ นู่นอะไรนี่ผมว่า
อ่าเดี๋ยวเราเราไปเลยถ้าไอ้ ไอ้ลูกจักที่ว่าที่ก็เรียกว่าสามกินนะครับป้าถึงกินได้เลย
ได้ได้เดี๋ยว
เจ็บคอจังเพราะมันนี่ พอดีไม่ไม่ได้นอนมาช่องร่ามคืนแล้ว พอดีออก อ่าภารกิจไป ได้ได้ได้ว่าลูกจักอีกว่าก่อนโน่นโน่นโน่นช่องว่าโน่น
ได้ละ
เห็น แต่ไกล นี่ช่วยเธอเลิกเกินครับอรอกันตั้งคูเลย
ช่วยจังช่วยจัง
ช่วยช่วยช่วย
อย่าต่อทับเล่นเดิน นายนู่นเลยใจมี
นี่
ตักไล่ก็ละลายลายนี่
เออ
เอาเลยดิ
เอาช่องไล่เลยแน่ๆกล้ามาเลย
ได้ได้ เชี่ยวจัง หลับมาอย่างดีปลา
จิ้มริมจังกับไหลนี่ครับ
สามโนโปดีอย่าได้
อืม นี่ของดีเมืองปากนั่ง เนี่ย
ต้องเรียกไล่กันนะ
เอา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 
นี่อะไรนี่ก็น่าตามกินกันนี่ผมว่า
นั่นแหละโอเคเลย
อืม เสียตาตายกวักใหม่ๆนะ
นี่ได้ได้ซ่องระบบเลย ไม่ไหวน้อยไหวยำหรือไหวแกงส้มได้เลยในลายนี้ครับ ทางก้อนทางก้อน
อันนี้เราเลยจำกินตะไคร้ไม้ครับ
เอาเอาลองเช็คเช็คเช็ค
เจ๊เจ๊กเลยครับเจ๊กเลยครับ แม่อยู่หยิบน้ำจานสิ หน้าจ้ำนี่
นายติดกลางแกนิดนึง
หน้าจำกินจ้ะ
เช็คเช็คเช็ค
ลงมันจะลงลงดาวหน้าจำกินจังลงดาว อ่อนลาวไม้ฮะอย่างกันอ่อนลาวเราอยู่ปลื้ม
อ๋อเช็ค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 เลย
อืม อ่อนลาวไม่ทำกินเลยอืม
อย่างอ่อนครับ
แม่ จะหาอะไรไม่ติ ว่าริมนุ่งแล้วนี่ อะไรนี่น่าหันแรงวะนะ
อืมอย่างอ่อนอย่างอ่อน
อ่อนเกิน
มันยังอ่อนไอ้น้อง
เออฮะทำกินนักไล่
โอ้นะครับ
หากวักไม้ไม้ไล่
ว่าคนนี้ก็อย่างโทษนะครับติดต่อผมมาได้ ไอ้อันว่านไม้กลองลูกอะ อืม ไม่รู้ใช้เรามาใต้ว่านกันนะ
นี่จับกินละไม้นี่ หาอย่างกันเลย
อ่อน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 
อ๋อเด้
เออ
ไม่ต้องอ่ะ
เออต่อยเลยก็ลงเลย
แม่
ไม่เชื่อลุงดาวเอาเถอะไม่รู้เชื่อเคยประเทศไทยนี่ เออ
เราลาวแล้ว
อ่าไม่ตันต้อยนุกก็บอกเลยมันตันต้อย
แม่อะไรไง
คือบื้อไม่ตันออกก็แทงทุกแล้วก็ยังอีต้อย นกจากได้ไหมอันนั้น
นกจากเรื่อยๆ
โน นั่นนะครับบางคนไม่เคยเห็นนกจากนะครับ
เดี๋ยวเราพุทอี อีลงไปเลยดิ
อ่านกจากแต่ก็เก่งก้อยเก่งนั่นนะครับ นี่คือนกจากครับ
ห้าสามกินนักไล่
คือไปย่ำก็เรียกย่ำกับน้ำส้มจากอะโอเคนะครับนกจากตรงนั้นครับ
เนี่ยเราลาย
ในวันนี้เราไม่ได้มาเล่ไส้กันอย่างเดียวนะครับแต่เรามาแบบวิถีชีวิต
เนี่ยเราลายนี่นะ
แบบวิถีชีวิตของคนมันเรา แหล่ก้อนแหล่ก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเร็วกับนายอ้วนนายอ้วนไม่ยอมเร็วถ้าไม่ได้ลูกจากตามกินสักไล่นี่ ผ่าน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 
ปั้นมากเราเลย
ผ่าน ว้าเอาลูกมาแล้วยัง
แก่เลยลุงดาวอยู่ปลื้อเลย
ยังป้าดิโอ้ย ใช่อยู่นี่
เออลุงดาว
เล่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 ก่อนดิ
แก่เลยวะ
เราจะเล่ลายนี้ว่ามีความแก่เท่าใดเวลาเราไปห้าลายอื่นเราจะรู้
เนี่ยแต่ผมไปแลอะไรนี่สิ
ตาข้างครับ ไม่รู้ใครรู้จักเรา คำว่าตาข้าง ตาข้างนี่มันแข็ง เนี่ยลูกจาก ที่เขาเรียกลูกจากตาข้าง ใช่มันกลางหมดหรือมันดู
เรื่องของเรานี่มันอ่อนแล้ว
แต่ว่ากินกิน กินได้ครับ อืมนี่นกจากพี่น้องเออ นี่ไข่ปลาเขาเลย ไข่ปลาแซลมอนแซลมอน บางคนว่าไข่ปลามาอยู่ว่าลูกจากไรก็ไม่รู้
อ๋อนี่เขาเรียกว่าใกล้ใกล้ปลาเราเนี่ย
เอิงเอ้ย ไข่ปลานี่ไข่ปลาไหมเนี่ย
อืม
เด็กๆไอ้นู้นนู้นเด็กเล่นปักก้าวไก่เลี้ยงมันมันเรียกไข่ปลาแต่มันเหมือนไข่ปลานะครับที่มันอยู่ในนกจากนะครับ กินร้อยกับตัวนี้นี่ทุดยอดเลย
อันนี้ก็โน่ได้ครับ
นี่ถ้าเถาแต่มันลอยโลนนี่โลเป็นปั้นมันบอกง่ายครับ
กวัดกวัด กวัดกวัดนิดนิดครับ
เออมันจะมีคอ เออมันไม่มีงวง นี่ก็เรียกไข่ปลานะครับ กินดีนักเล นี่ก็นกจาก แกงนกแกงไก่แกงอะไรใส่ไปได้พี่ อืม
เดี๋ยวผมไปแล
โอเค
ผมไปแลปลาเงือกไล่สิ
ไม่ยอมแล้วนายอัว
หน่วยไล่นี่ผมว่านะ
ไม่ได้ตามกินตักลายไม่ยอมแล้ว
น่าจะจำกินจังของเรา
ไปนู่นละ เช็คแล้วเช็คแล้ว ติดข้างออน
อ่อนมาก
นี่เลยก่อน นี่หัวก่อน
ช่วยมาก
ดองเลย ค่อนข้างแก่
แก้เรา
อืม
แก้ไม่ประกอบเรียงเราเลยนี่
ถ้าเป็นแม่ไม้ก็สี่สิบขึ้น
ผมเลยแต่แก้เรา
เออน่าน่าน่าจะใจได้ แก้หน่อยได้
แก้เราเราอยู่เปลื้อ
แก้ใช่ไหม เออถ้าเป็นแม่ไม้ก็สี่สิบขึ้น
โอ้ก็ก็อยากกินได้แม่นแต่ได้
<laughs>
อ่าเออ
เอาเยื่อมาเลยก่อนเอาเยื่อมาเลยก่อนเออ
แก่ด้วยเราเออจะได้ ก็กินได้ก็กินได้
เออกินได้กินได้ครับแต่ว่าไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่แก่แต่ อืม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพราะว่ายัง
แบบกวัดกวัดมาก
มันยังไม่นวลควันก่อน
ไม่นวลควันมันหรอกครับ
อืมไม่นวลควัน ครับนี่บรรยากาศกล้องป่าจาก อ่ากล้อง ปากพนังครับ บางนั่งเรา นี่เราใต้ในป่าเลยวันนี้ครับเน้นในป่าอย่างนี้ เพราะว่าข้างนอกนี่ไม่ค่อยมีเลย เคยก็ได้ไม่กี่ตัว
ไม่เลยเราได้รู้จัก
โอเคแล้วสำหรับลูกจากแต่ว่าอยากได้ทำกินเล็กไล่
อยากตั้งเด้อ
เช็คลาวไงวัว
แก่แล้วนะ
แก่แล้ว แก่ทั้งปืน
แต่ว่าไม่ไม่ถึงดูของดาว
มาลูกจากได้มีดูหรอก
มาว่าดูตามกินไม่ตามกินของดาว
อืมไม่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 
เออมันตาค้างเพ่นเราอยู่เรื่อง
พบแต่ตาข้างทั้งปืน
เออนี่ข้ามาลึกแล้วนี่
ออกมาก่อน ออกไปที่โล่งก่อน มันมีลูกจากได้ อ๋อ เพราะว่าไม่มีคนมา มันเลยตาค้างมันเลยแก้ไปตามกาลเวลา ถอยจากปลาจากมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกับลางลางตัวเอ็ดก้นหลังอุ้ย
อืม ล้างวานก่อนนะว่าวานถูกปลก
อุ้ย
เดี๋ยวอีกกันวาน
ลึกจังเลย
จริงๆแล้วอ่าจริงๆแล้วอ่าแม่น้ำปากนั่งนี้เคกับมีนะครับก็มีบอกไป
อ้ายอย่าพูดนั่นต่างดาว ลางตัวเอ็ด
คือว่าเคนี่คือมี ตั้งยิงเดียวนี้นี่ความ
ขึ้นไม่ถูกป่ะ
<laughs> มีความเคมากนะครับ
ขึ้นไม่
ซึ่งพอพอ ดูน้ำท่วมได้แบบนี้ก็มันมีโอกาสที่หลุดออกมาสู่คลองธรรมชาติหรือว่าสู่มาอ่าแม่น้ำลำคลองหรือว่า
ได้ก็ลงลง
อ่ายิงจะเป็นแม่น้ำปากนั่งซึ่งว่าเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งโอกาสที่เคมีนี่แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครไม่เชื่อก็ลองเลย
ได้ผมลง
เพื่อได้พบเอง
ผมลงกลองลงดาวเดี๋ยวพูดอยู่จ้าได้
คนนี้เห็นมาแล้วครับคนนี้เห็นมาแล้ว
ขึ้นมาไก่ตันลงดาวพูดตึ้งยันมา
ไม่ต้องบรรยายเห็นมาแล้ว ครับนี่เราจะป้ายเราเราไม่เราไม่ติดเครื่องครับ เพราะว่าถ้าติดเครื่องมันเปลืองมัน อืม เครื่องนี้ตัวเดียวส้มเก้าคัน ส้มเก้าคันปักบุ๋งเอาหมดเพราะว่าเราต้องแกงเนี่ย แกงไอ้โจรในรอบนี่แกงกับส้มเก้าคันว่าวันนี้ ว่าว่าลูกจากนอนนอผงปลา
แต่ชอบดอกกันแหละแต่ดอกบุ้งนิดนิดลงดาว
เอ่อถ้าปัดปักบุ๋งกัน อ่าเนี่ย คือปลา อ่าบรรจุอีพ่อแล้วนะครับ <laughs> ปลาช้อนของเราที่ได้ในวันนี้ก็ ทุกบรรจุลงใน ซอบครับ เพราะว่าชอบของเราในตรวจสอบดีแล้วครับ เพราะว่าไม่ต้องเอ็นในในตัวจับว่าการุณาตรวจสอบอีกครั้งซึ่งเราตรวจตรวจแล้วว่าไม่ซึ่งบรรจุเพราะว่ามันจะพักยืนออกมา เกือบจะตึ้งกลางคลองเลย ครับข้างหน้าปอบเรือหนึ่งลำครับ
เดี๋ยวไก่แล้วของเรานี่ช่วยจัง
ครับลำนี้คือว่า วิ่งวิ่งร้อย กุนกุนจังเรือลำนี้
อืมช่วยจังของเคยเรือ นี่นี่ลูกดาวทำมาทำเองดาว